โรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี เรียนคณะกรรมการ ติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 20 คน โดยผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวชุติมาโพธี มีครูผู้สอนจำนวน 14 คน พนักงานราชการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน และนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 198 คน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนมีทั้งหมด 6 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหนองน้ำขุ่น หมู่ที่ 2 บ้านโคกกลาง หมู่ที่ 3 บ้านหนองบัว หมู่ที่ 4 บ้านบ่อทอง หมู่ที่ 8 บ้านหนองน้ำใส และหมู่ที่ 10 บ้านโคกเจริญ ประเด็นการติดตาม 1. งานวิชาการ 2. งานบริหารงานบุคคล 3. งานงบประมาณ 4. งานบริหารทั่วไป โดยมีหัวหน้ากลุ่มงานดังนี้ นางสาวสุรัสวดี ตักกะศิลาพันธ์ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ นายอภิลักษ์จงวงศ์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล นางวรนุช อิสริยะจงกล หัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณ นางกัญญาวาปีเก่า หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป ด้านวิชาการ 1. สถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นปัจจุบัน 2. ผู้เรียนมีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์และเขียน เฉลี่ยร้อยละ 82.99 อยู่ในระดับดีเยี่ยม 3. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 อ่านออก เขียนได้ และมีความสามารถในการคิดคำนวณ 4. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และอ่านคำยากได้ 5. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติ NT มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศอยู่ในระดับดีเยี่ยม 6. ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้ารับการทดสอบ O-NET มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศ 7. ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้ารับการทดสอบ O-NET มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศ 8. สถานศึกษานำผลการทดสอบระดับชาติ RT NT O-NET มาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษา 9. เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ระดับดี 100% อยู่ในระดับดีเยี่ยม 10. สถานศึกษาจัดการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่สอดคล้องตามระดับชั้น ความสามารถ ตั้งแต่ระดับ PA1 ขึ้นไป 11. สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรอยู่ในระดับดีเยี่ยม 12. สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและการทำงาน 13. ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงและดัชนีมวลกายตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขจำนวนร้อยละ 82.20 อยู่ในระดับดีเยี่ยม 14. ผู้เรียนแต่งกายสะอาด เรียบร้อย มีสัมมาคารวะ มนุษยสัมพันธ์ดี สุขภาพจิตดี และให้ความช่วยเหลือผู้อื่นตามความเหมาะสม 15. ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มีกำหนดการสอนและแผนการจัดการเรียนรู้ 16. ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์ ปรึกษา ค้นหาคำตอบ สร้างสรรค์ผลงาน และฝึกทักษะต่างๆด้วยตนเอง หรือเป็นคู่ กลุ่ม และทั้งชั้นเรียน 17. ครูพัฒนาสื่อ นวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น รูปภาพ อุปกรณ์ เทคโนโลยี กิจกรรมต่างๆ 18. ครูมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศในปีการศึกษาที่ผ่านมา การบริหารงานบุคคล มีองค์ประกอบ2ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ครู โรงเรียนมีการส่งเสริมวินัย คุณธรรมและจริยธรรม แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการประชุมทำความเข้าใจ และไม่มีการร้องเรียนเกิดขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ปฏิบัติตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความจงรักภักดีต่อองค์กร มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเกิดผลการปฏิบัติงานที่ดีทั้งต่อตนเอง ต่อนักเรียน และต่อองค์กร โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเอง อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการเข้ารับการพัฒนาตามความต้องการของตนเอง ทั้งในระบบออนไลน์ และหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น นำกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบ Active Learning อย่างหลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ครูทุกคนใช้สื่ออุปกรณ์เทคโนโลยี เครื่องมืออำนวยความสะดวก ที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีงานวิจัย และนำผลการวิจัยมาใช้ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการสอน โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลัง ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีครูครบชั้น จัดการเรียนการสอนตรงตามวิชาเอก และความถนัดของแต่ละบุคคล ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เข้ารับการอบรม พัฒนาทางการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา มีการจัดทำ ID Plan ด้านที่ 2 ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีครูและนักเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงตลก ระดับชั้นป.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน นักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ ในการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการเยี่ยมชั้นเรียนนิเทศภายใน และให้คำปรึกษาแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ในรูปแบบของคณะกรรมการนิเทศภายใน งานงบประมาณ ด้านที่ 1 ด้านการเงินบัญชีและพัสดุ โรงเรียนมีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันด้านการเงิน การบัญชีและพัสดุ มีการจัดซื้อจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่สนองต่อความจำเป็นในการจัดการศึกษา จัดหาพัสดุตามแผนปฏิบัติการประจำปี ถูกต้องตามขั้นตอนและวิธีการตามที่ระเบียบกำหนด มีระบบการกำกับ ควบคุม ดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุอย่างเป็นระบบ มีรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีต่อผู้บริหารและหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นปัจจุบัน จัดทำระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 2 ด้านงบประมาณ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ 3-5 ปี ครอบคลุมเงินงบประมาณของสถานศึกษาทุกประเภท และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการ กิจกรรม และการใช้งบประมาณสอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสพฐ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยนำเสนอขออนุมัติต่อคณะกรรมการสถานศึกษา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโครงการ และรายงานผลการดำเนินงานทุกโครงการเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ปีงบประมาณ 2565 มีการระดมทรัพยากรเพื่อจัดทำรั้ว ไฟโซลาร์เซลล์ และจัดหาอาหารเช้า โครงการข้าวต้มเพื่อน้องสมองดี ให้นักเรียนได้ทานข้าวต้มทุกเช้า โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูและชุมชนเป็นอย่างดี งานบริหารทั่วไป ด้านที่ 1 บริหารยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนได้มีการจัดสถานที่ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความสะอาด เน้นเรื่องความปลอดภัย และบรรยากาศเอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ครูจัดสภาพห้องเรียนได้สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย และเกิดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ โดยมีการนำเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพมาใช้ในการนิเทศติดตามของผู้บริหาร โรงเรียนมีระบบสุขาภิบาลที่ดี ห้องน้ำสะอาด โรงอาหารและห้องครัว สะอาด ปลอดภัย มีน้ำใช้เพียงพอ ไม่มีน้ำอัดลมจำหน่ายในโรงเรียน ด้านที่ 2 คุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน โรงเรียนมีการประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gift Policy ผ่าน Facebook เว็บไซต์ของโรงเรียน ในปีงบประมาณ 2566 มีการจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต เพื่อป้องกันการทุจริต หรือส่งเสริมมาตรฐานจริยธรรม ธรรมาภิบาลของโรงเรียน โดยจัดทำโครงการที่มีงบประมาณสนับสนุน และให้ครูนักเรียนได้ปฏิบัติร่วมกัน มีการขับเคลื่อนจริยธรรม ซึ่งมีคณะครูทุกคนร่วมกันขับเคลื่อน โดยการอบรมให้ความรู้สอดแทรกในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 3 ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการสร้างเครือข่าย โรงเรียนมีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นคณะที่ปรึกษา เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง ผู้บริหารเข้าร่วมประชุมร่วมกับผู้นำชุมชนในตำบลหนองบัว เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะเพื่อให้โรงเรียนได้นำมาพัฒนาต่อไป ให้ขวัญกำลังใจ ยกย่อง เชิดชูเกียรติผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา โดยการมอบเกียรติบัตรในโอกาสสำคัญต่างๆเป็นประจำ ด้านที่ 4 ใช้ ICT สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีระบบอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานได้ครอบคลุมทุกอาคาร มีโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ในห้องเรียนทุกห้อง ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน สามารถประยุกต์ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการดำเนินงานและการจัดการเรียนการสอน มีเว็บไซต์ Facebook YouTube กลุ่ม LINE ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การนำนโยบายสู่การปฏิบัติจริงของสถานศึกษา นโยบายที่ 1 ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้ารับการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน และส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำเอาผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา นโยบายที่ 2 พัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีความรู้พื้นฐาน รู้จักความถนัดด้านอาชีพของตนเอง เล่นกีฬา เล่นดนตรี ได้อย่างน้อยหนึ่งประเภท นโยบายที่ 3 การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม 1. โรงเรียนผ่านการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว 2. โรงเรียนผ่านการประเมิน โรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 ITA ออนไลน์ 2022 ได้ระดับ AA 3. โรงเรียนจัดกิจกรรม อบรมคุณธรรมจริยธรรม 4. โรงเรียนจัดกิจกรรม สวดมนต์ตอนเช้าทุกวันศุกร์ นโยบายที่ 4 การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning
จ้า มันจะลอยระวังจำได้เลย
โหภูเขาไฟตก อุ้ย ภูเขาไฟจะพัง
ใครเห็นอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย นี่แหละไอ้พวก นี่ไหลลงมาแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ลาวา
ภูเขาไฟระเบิดชอบไหม
ชอบ
ชอบ
ปาอูปู ถาอูถู
โอเคเก่งมากค่ะ
แล้วก็ผมมองใส่สระพออาพาพออาพา พอสีใส่สระอาสออาสาภาษา ภาษาไทย ไป
Clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
ช่วยร้องด้วยนะ หนึ่งสองสาม
4 พายอากำลัง3แล้วหารด้วย3สูตรนี่สูตรอะไร
ปริมาตรรูปทรงกลมไง
แล้ว4พายอากำลัง2สูตรอะไร
ตอบได้ตอบได้พื้นที่ผิวทรงกลมตอบได้ตอบได้พื้นที่ผิวทรงกลม
โอ้เยี่ยมยอดมากค่ะนักเรียนเยี่ยมนักเรียนมันจะจำสูตรได้
นโยบายที่ 5 สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนเข้ารับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ภายใต้มาตรการ 3 ป นโยบายที่ 6 ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 1. กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 2. การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 3. ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 4. จัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 5. ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา